สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ไปจัดนกมา เต็มรถเลยครับ10น่าจะ10ขึ้นนะครับ10ตัวไม่ได้นับเหมามาครับ รอบนี้มี ดิวตันก็มี1กุก2กุกนะครับ แล้วก็เป็นนก สายลูกผสมเยอะนะครับ เป็นนกต่อ สายลูกผสม แล้วก็นกฝึกนะครับ แล้วก็เป็น นก ดิวตันก็มีนะครับ ลูกผสมครับ เอาเชิญชมเลยครับ จะจวดเลยครับ นี่ลูกผสมนะครับ เนี่ยครับ พวกนี้สายลูกผสมจวดนะครับ ชมกัน ออกมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้ครับตัวนี้คือนกป่านะครับ นกป่า เป็น ขาเหลืองนะครับ เหมือนปู กี่นะครับ ปูถ้าอีสานเรียกปูกี่ ถ้าภาคเหนือก็เหมือนปูย่างนะครับ ปูต้มปูเผาอย่างเงี้ยครับ ขาจะเหลืองไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นนกป่านะครับ เสียงป่านะลุงเนาะ เสียงป่าไม่มีสะดุดไม่มีเหมือนลูกผสมเนาะลูกเพาะเนาะลูกครึ่งเนาะ มันเป็นเสียงปุ๊กโก้โก้เต็มเลยใช่ไหม
ลูกป่า
ป่าร้อยก็ว่าอย่างเงี้ย แต่ แข้งเหมือนนกผสมลูกเพาะครับ นี่ให้ดูขาตัวนี้ครับ จะต่างกันไหม เนี่ยครับเป็นลูกผสมเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ลูกผสมครับ ไม่ใช่ไอ้ลูกป่านะครับ เป็นลูกผสม เนี่ย เป็นนกต่อ อันนี้คือนกต่อหมดใช่ไหมครับ ตัวนี้เคยต่อยัง ต่อแล้ว เนี่ยครับ ถ้า ลูกไอ้ลูกตัวนี้
ไปดูในกรงมัน
เฉลยเยอะนะครับ ตัวนี้ครับ ลูกผสมเฉลยเยอะนะครับ ไม่สะดุดนะลูกเนาะตัวนี้ ไม่มีสะดุด
ก็จะเป็นสามกุกนะ งั้นได้มาแล้วเนี่ย
ฮะถ้ามันในลั่นมันได้แล้วเนาะ ไม่ลั่นนะครับ นกเยอะแยะมากนะครับ โน่นมี หลายนะครับ เป็นนกลูกใหม่นกใหม่ นกลูก ป่าลูกผสม ของแกนะครับตัวไหนที่เด็ดที่สุดลุงอยู่นี่
นั่นแหละตัวนั้นก็เด็ด
ไหนนี่
กุกเดียว
กุกเดียวนกป่าหรือนกผสม
นกป่า
ป่า เป็นนกต่อ หรือยังไม่ต่อ
เริ่มจะ
เริ่มจะเป็นนกฝึก
เนี่ยทางเงี้ยทางนั้นแหละเลยติดแขวนไว้นะ รุ่นสองกุกกันนะ
นี่สองกุกตัวสามกุกนะครับมีไหม
สามกุก
เนี่ย
อยู่ที่แชมป์
เนี่ยครับ นกทางนั้นนะครับ อยู่สูง ก็ชมนะครับ ก็ เป็นนกพวกนี้นกฝึกนะครับ นกฝึก ส่วนมากจะเป็นลูกผสม นะครับ อันนี้ลูกผสมลูกผสม อันนี้ล่ะ
นั่นปลา
อันนี้ปลาต่อหรือปลา
หัดตอ
หัดต่อ ก็เนี่ยครับชมไป นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ นี่ครับคือลูกผสมนะครับถ้าอยากได้ก็ โทร มานะครับ อันนี้เป็นลูกผสมหมดใช่ไหมลูกผสมเป็นลูกนกได้กี่ปีครับ ประมาณ
ได้
ถึงปียัง
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่านะครับลูกผสม
นี่ 2 ปีกว่าแล้วเนี่ยตัวนี้สองกุกเนี่ย
นี่สองกุกเป็นลูกผสมเหมือนกัน โอ้ครับ
ต่อแล้วอย่างนี้ต่อแล้ว
นี่ครับ เคยต่อแล้วพวกนี้ก็ลูกผสม หรือป่า
นี่ปลา
ป่าครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
อันนี้ก็ ตัวนี้
กด
ปลา
Subscribe ให้จักรพงศ์ด้วยนะครับ ว่า FC ท่านไหน ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ ติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะครับหรือว่าจะ พี่น้องท่านไหนที่สั่งนกสั่งข้าวสั่งปลาเนียดสั่งดินดำนะครับก็ ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความเมตตา ให้ แก่จักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ก็จะไม่ลืมบุญคุณนะครับจะสรรหา สิ่งดีๆนะครับนกดีๆนกเด็ดๆแล้วก็ อาหารนก บริการให้ท่าน เรื่อยๆไปนะครับ ท่านไหนที่ ได้ไปแล้ว ถ้าดีก็บอกให้เพื่อนๆนะครับ บอกให้ญาติพี่น้องหรือลูกหลาน ว่าเอาอาหารนกจักรพงศ์ดินดำ หรือ นก มันดีก็บอกต่อๆกันไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวกัมพูชาชาว มาเลเซียแล้วก็ ชาว สป.ลาวนะครับ พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอดให้ความ รักความเมตตานะครับ ว่าไม่ว่าจะสั่งนกนะครับทางจักรพงศ์ก็จะ สรรนกดีๆนะครับ ให้ เป็น สิ่งตอบแทนนะครับ ให้เห็นกับตานะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเดียวจะขายอยู่ทั้งปีนะครับ ให้เห็นกับตาแล้วค่อยถูกใจแล้วค่อยเอานะครับ หรือท่านไหนที่ไว้วางใจจักรพงศ์ ก็บอกให้จัดให้เลยอย่างนี้ครับ จัดให้เลยก็โอเคครับจักรพงศ์ก็เอาของดีให้อยู่แล้วครับไม่นั่นหรอก ผมต้องเอาของดีให้อยู่แล้ว คือความไว้วางใจนะครับ บางท่านก็โอนมาก่อน ก็เพื่อความ นั่นแหละครับ ผมเห็นแล้วผมได้ ผมก็ส่งให้เลยนะครับ แต่ผมไม่อยากรับนะครับว่าเอาตังมาก่อนเผื่อผมหาไม่ได้ ผมจะเป็นการกดดันนะครับ มันก็ต้อง ได้แล้วผมจะโทรหา นะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ตังค์นะครับ เห็นทักมาท่านไหนทักมา ก็ ทักมานะครับ แล้วพอผมลงคลิปไปก็ทักมาเลย บางทีผมก็ลืมนะครับ มันหลายอย่างนะครับ งานผมก็เยอะนะครับ ทั้งงานไร่งานนาแล้วก็ นกทั้งสาวทั้งพะเนียดอะไรก็ยุ่งพอสมควรนะครับ ผมตอบ แชทของท่านทุกท่านนะครับแล้วก็ จะทำให้ผมเบลอร์สักหน่อยนะครับ มันเยอะนะครับ ต้องขอประทานอภัย ว่า ไม่ใช่ไม่ตอบนะครับ ไม่ใช่ไม่อยากได้ตังค์อยากได้ครับ แต่ผม ต้อง ค่อยๆนั่นไปบางทีก็ลืมนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ ให้ชมนกนะครับ ตอนนี้ไม่จวดนะครับ เพราะว่าผมเอาลงมาข้างล่าง ก็ ไว้จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับว่า ชมนก ตัวสวยๆนะครับนี่ครับเป็นลูกสายผสมนะครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ